ถ้าคนลงทุนบนความกลัว ถ้าคุณลงทุนนะด้วยความกลัว คุณจะสูญเสียโอกาส จริงนะครับ เหมือนพี่เมื่อกี้ที่ผมบอก ลงทุนบนความกลัว คุณจะสูญเสียโอกาส แต่ถ้าคุณลงทุนบนความโลภ คุณจะพลาดกำไรครับ ลงทุนบนความกลัวพลาดโอกาส ลงทุนบนความโลภพลาดกำไรครับ เพราะเวลาโลภเนี่ยครับมันมั่วหมดแล้ว แต่ถ้าคุณลงทุนบนความรู้ครับ คุณจะไม่พลาดโอกาสในการทำกำไร เพราะฉะนั้นครับ เวลาเราเรียนอ่ะผมเชื่อเลยครับ คุณเรียนเพื่อสร้างความรู้เนี่ย คุณจะไม่พลาดโอกาสในการทำกำไร แต่ถ้าคุณลงทุนบนความโลภความกลัวปัญหามันจะเริ่มเกิด ดังนั้นตลาดทุนดีไหม ผมบอกว่าดีมาก ถ้าลงทุนบนความรู้